โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai นะคะ วันนี้เราจะทำ challenge เอาผลฟีนิกซ์แลกกับผลจุดๆให้คุ้มที่สุดดีค่ะ แล้วผลฟีนิกซ์นี้เรามีอยู่แล้วนะคะเราก่อนก่อนคลิปคลิปก่อนคลิปนี้นะที่เราลงไปนะ ก็คือจะเป็นคลิปเอาผล control มาแลกใช่ไหมแต่ผล shadow มีแต่คนบอกว่ามันมันไม่มีคนต้องการเยอะเนาะแล้วคือเราพลาดมากกับมีแต่คนบอกว่าผล control อ่ะมันสามารถแบบว่ามันจะ rework คือเราเพิ่งตามทันอ่ะทุกคนก็ขอโทษด้วยนะคะก็ไม่เป็นไรนะ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้โอ้โห ผลฟีนิกซ์ แลกกับผลไฟ เอาจริงๆผลไฟมันก็ดีอยู่นะทุกคน ก็ดีระดับหนึ่งเลยนะคะ กับผู้เล่นใหม่นะ แล้วตอนนี้ทำไมคนอ้าวเมื่อกี้ได้ยินเสียงคน พี วี พี กันทำไมตอนนี้หายไปหมดแล้วอ่ะ หรือว่า ผีหลอกวิญญาณหลอน โอเคไม่เป็นไรนะทุกคนเราก็จะมา มาเลยมา มามาแลกใหม่นะคะ เห็นมีคนเข้ามาใหม่นะ เห็นว่าเขาเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ เขาบอกว่ามาเมื่อกี้เลย แล้วก็จะโอ้โห ดึงอุ้ยโอเคสปินเอาผลช็อปมาด้วยเลยไหมล่ะ เอาผลช็อปมาด้วยเลยไหมโหลไม่ไหวนะครับคุณ โอเคทุกคนเราวันนี้เราก็จะแจกรหัสนะคะ ก็คือให้ทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะ ที่เราไอ้นี่ไว้คลิปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะสุ่มแจกนะวิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะกดไปที่คอมเมนต์คนนั้นใช่ไหมแล้วเราก็จะพิมพ์บอกว่าคุณเป็นคนที่ได้รางวัลนะคะ
ถ้าคุณไม่ตอบภายในคลิปนี้ก็จะไม่ได้นะ พูดแล้วก็ไปกันเลยค่ะ หลังจากคลิปนี้นะฮะมีคนคอมเมนต์ตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนเลยค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะสุ่มกันเลยป้า จะได้ใคร ได้ได้ ได้คน นี้ นะฮะเป็น คน บีนะฮะแต่อ่านชื่อไม่ออกเหมือนกัน ไม่มีผู้ติดตามเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเขาได้ติดตามเราหรือเปล่า เสียใจด้วยนะคะเขาไม่ได้ติดตามเรานะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยซุ่มซุ่มซุ่ม ได้คนนี้นะฮะเขาบอกว่าทำทุกอย่างแล้วสุดๆเอ่อเขาจะได้ติดตามเราไหม อืม ทุกคนเขาไม่ได้ติดตามเราอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสุ่มไว้ค่ะตอนนี้คือว่า มีคนบอกว่า ว่าติดตามทั้งหมดแล้วทำทั้งหมดแล้ว แต่มันไม่มีไอ้นี่เลยอ่ะได้คนนี้นะคะ ตัวที ทุกคนเสียใจด้วยนะคะเขาไม่ได้ติดตามเราไว้นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสุ่มคนไว้นะคะ คนนี้เลยอ่ะคนนี้ซ้ำเอาใหม่เป็นอะไรนะคะ ได้คนนี้ เป็น เนาะเหมือนแบบว่า สองน้องสองมือนะคะอ่ะอันนี้ติดตามเราจริงๆแล้วเพราะว่า อันนี้ค่ะแบบว่าเป็นผู้ติดตามสาธารณะนะคะอ่ะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ได้แบบว่าคอมเมนต์เขาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มคนต่อไปกันต่อเลยโอเคไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเราจะสุ่มต่อนะ แล้วรางวัลที่สองของเราจะเป็นคนนี้นั่นเองนะคะ คนนี้ได้ติดตามเราหรือเปล่า โอเคทุกคนเขาได้ติดตามเรานะคะแล้วก็ทักเขาไปเช่นเคยนะคะ ก็ตอนนี้ได้รางวัลที่สองแล้วเดี๋ยวไปดูรางวัลที่สามต่อกันเลยและรางวัลที่สามจะตกเป็นของใครไปดูกัน แล้วก็จะสุ่มต่อเลยนะฮะ แล้วคนที่ได้ก็คือคนนี้นั่นเองนะฮะ เป็น ปาโมดเบกโหดนะฮะอ่านได้ออกอ่านได้ออกกันเดี๋ยวก็ไม่ได้ติดตามเราเช่นเคยฮะ เราจะสุ่มใหม่นะฮะโอเคสุ่มใหม่สุ่มต่อเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่ติดตามเราจริงๆนะฮะ โอเคทุกคนเราก็จะสุ่มต่อเลยนะ จะได้ได้ได้คนนี้นั่นเองนะคะ เอ่อคนนี้ได้ติดตามเราจริงหรือเปล่า ทุกคนเขาไม่ได้ติดตามเรานะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสุ่มต่อเรื่อยๆเลย วันนี้เรา อัดวันเสาร์ใช่ไหมคะทุกคน ถ้าวันนี้วันเสาร์เขายังไม่ตอบเราก็จะไม่ให้นะคะเราน่าจะลงคลิปอัดวันอังคารไม่ก็วันจันทร์นะเอ้ยวันอาทิตย์ไม่ก็วันจันทร์พูดไปเรื่อยๆนะคะเราก็ได้คนนี้แต่คนนี้เขาก็ไม่ได้ติดตามเราอยู่ดีนะคะโอเคไม่เป็นไรเราจะสุ่มต่อเรื่อยๆจนกว่าจะได้ผู้คนติดตามเรานั่นเองโอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ จะสุ่มใหม่นะคะ ดูซิว่าจะได้ใครนะคะ อืมได้ คนนี้นะฮะ สีฟ้าโปรไฟล์สีฟ้า เขาก็ไม่ได้ติดตามเราเช่นเคยนะคะเขามันมีคนที่เราบอกว่าติดตามเราแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ติดตามจริงนะคะถ้าใครที่เป็นแบบนี้เราอาจจะบล็อกไม่ให้มาดูคลิปเราก็ได้นะเพราะว่าที่เขามาบอกว่าทำทั้งหมดแล้วแต่เขาไม่ได้ติดตามเราอะ คนนี้คอมเมนต์ในคลิปเราเยอะมากเขาบอกว่าไม่เอารหัสพิมพ์นะเล่นๆขอโทษด้วยนะคะเขาไม่ได้ติดตามเราจริงๆนะ โอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราสุ่มได้คนนี้นั่นเองนะคะ อันนี้คือเราไอ้นี่เลยนะทุกคน เราดูจากผู้ติดตามสาธารณะนะคะอันนี้อาจจะไม่ได้สุ่มนะ แล้วคนนี้เขาก็ติดตามเราแบบสาธารณะเลยนะคะ เราก็จะทักเขาไปเหมือนแบบเคยนะคะ ไป โอเคทุกคนแล้วตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราอ่ะจะรอให้เขาตอบนะคะถ้าเขาไม่ตอบภายในวันนี้เราถือว่าเสียสิทธิ์นะคะอันดับแรกเราก็จะมานั่งโต๊ะเทรดรอกันก่อนเลย และตอนนี้คนที่กลายร่างเป็นพระก็ลงมานั่งกับเราแล้วนะคะเอาผลฟีนิกซ์ไปบอกเลยว่าผลฟีนิกซ์อ่ะมันเทพอยู่นะ โอ้บาเรีย บาเรียก็ตะโอ้โห คุ้มไหมนะ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มตั้งแต่ผลบาเรียแล้วแต่ผลแสงก็ได้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะลองนั่งกับคนคนดำคนนี้นะคะ ผลอุ้ย ฟีนิกซ์กับสายฟ้าก็ได้อยู่นะอุ้ยเขาโดดออกทำไมอ่ะแต่ว่าสายฟ้าไม่ค่อยมีคนเล่นนะฟีนิกซ์เห็นคนเล่นเยอะกว่าอ้าวคนนี้มีผลฟีนิกซ์แล้ว my god oh my god ขอโทษที่เสียงเบาด้วยนะคะ เพราะว่าง่วงเพิ่งตื่นไงไม่เป็นไร แล้วเราจะถามเขาว่าใคร ต้องการผลฟีนิกซ์บ้างนะฮะ โอเคทุกคนพอเราพิมพ์เสร็จมีคน โอ้คนเหลือแค่คนเดียวเองอะอะไรอะเหลือแค่คนกอริลลาคนนี้ที่ให้ผลสายฟ้านะฮะเฮ้ยอยากอยากอยาก trade กับผลสปิริตอะจะได้ปะ อะไรย่อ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 เอ็งอะไรย่อ เมื่อกี้มีใครเห็นปะเมื่อกี้แวบๆเลยอะ เมื่อกี้เห็นมีน้องเขาบอกว่าเจอเจอพี่ด้วย เอฟ ซี ครับ ก็ขอบคุณทุกคนกันด้วยนะคะบอกเลยนะว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วนะ เพราะว่าเป้าหมายของเราอะตอนแรกคือแค่หนึ่งร้อยใช่ไหมแต่ตอนนี้คือเจ็ดร้อยแล้วคือขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ อันนี้คือขอบคุณจากใจเลย บอกเลยว่าคนดูของเราน่ารักมาก แต่ว่าก็จะมีบางคนที่แบบว่าติดตามเราทั้งหมดแล้วอะไรนู่นนี่นั่นแล้วใช่ไหมคะ ก็แบบว่าอันนี้เราไม่มั่นใจนะว่าเขาได้ติดตามเราจริงหรือเปล่า แต่เราดูจาก อ่า Google นะคะ ที่เขาบอกจริงๆนะว่า มันสามารถดูได้นะคะ แต่ใครที่มาคอมเมนต์ว่าทำทั้งหมดแล้วก็ ถือว่าเป็น เอฟ ซี เรานะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์อะไรกันด้วยนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกดีใจมากเลยนะ ที่แบบว่ามีคนดูคลิปมีคนทำอะไรของเราเยอะนะคะ แต่ใครที่เป็นไม่ดีเราขออนุญาตลบออกนะคะ ถึงแม้เขาแค่จะกดใจกดแชร์ แต่ไม่ได้กดติดตามแล้วก็ถือว่าเขาเป็น เอฟ ซี เรานะ เราแอบ spoil นิดนึงนะคะ ว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ การถามคนดูนะคะว่าเขารู้จักช่องเราหรือเปล่านะคะ ใครที่เจอเราก็สามารถแบบว่าบอกกันมาได้นะ ถ้าผู้ติดตามถึงกับว่าผู้ติดตามเรื่อยๆนะคะ เราก็จะอาจจะมีรางวัลแจกให้ตลอดนะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเซิร์ฟกันก่อนไป เปลี่ยนเซิร์ฟ โอเคทุกคนหลังจากที่เราบอกเขาไปนะคะ คือไม่มีคนตอบสักคนเลยนะคะ เราเลยบอกว่าเขาเสียสิทธิ์ไปอะค่ะ ทั้งสามคนเลย เขาไม่ตอบเราสามคนเลยค่ะทุกคน เราก็เลยจะเปลี่ยนไปให้คนอื่นแทนนะคะ เราขออนุญาตเอาเป็นผู้ติดตามที่สาธารณะนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะคะอ่ะเราจะให้ เป็นคนนี้นะคะ เพราะคนนี้เขาติดตามเราแบบสาธารณะเลยนะคะ
ไป แต่อันนี้เราอาจจะไม่ให้ดูตอนที่เราคอมเมนต์ให้เขาเสร็จนะใครที่ไม่ไม่เชื่อว่าเราคอมเมนต์ไปจริงก็ไปดูกันได้นะคะ อ่ะอันนี้เราได้เป็นคนนี้นะคะแล้วก็จะทักเขาไปเลย แล้วคนต่อไปจะได้ คนนี้นั่นเองค่ะทุกคนเขาบอกว่าทำหมดแล้วค่ะเราก็จะให้เขาเลย อันนี้เราพิมพ์ไปให้เขาหมดแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เกมกันนะคะ ทุกคนเราขอโทษกันด้วยนะคะ ที่เราบอกว่าไม่ได้ลงคลิปมานานเลยอะบอกว่าบอกว่า ไม่สบายด้วยทุกทุกคนคือช่วงเนี้ยมันเริ่มมีโควิดระบาดอีกแล้ว แล้วตอนนี้เราก็ไม่ได้เป็นหวัดแต่ว่าฮัดเฉยๆนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะผลฟีนิกซ์แลกกันต่อเลยนะ เราว่า เอ่อคลิปต่อไปอะคลิปต่อไปเราบอกเลยใช่ไหมว่าจะเกี่ยวกับอะไร เราจะบอกอีกรอบนึงนะคะคลิปต่อไปจะเกี่ยวกับ การถามคนคนในเกมนะคะ คนในเกม Blox Fruits อะว่าเขารู้จักเราไหมนะฮะเฮ้ยคนนี้เขาให้ผลพานะทุกคนผลพาดีกว่าผลฟีนิกซ์มากเลยนะผลพาคือฟาร์มโคตรดีเลยอะ ทุกคนอยากรู้จังว่าทุกคนอยู่โรงเรียนอะไรกันเมื่อใครอยู่โรงเรียนไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แล้วตอนนี้เราผลฟีนิกซ์ไปแล้วก็ผลบาเรีย พี่แปมปะเนี่ยพี่ทุกคนพี่แปมคือใครอ่ะ พี่แปมคือใครอ่ะ อะไรอ่ะไม่เข้าใจ ใครคือพี่แปมอ่ะ เราอยากถามทุกคนว่าทุกคนมีไอดอลคือใครกันไอดอลของเราก็คือพี่สโตเกอร์กับพี่ลอนบีนะคะ เอ่อแล้วเราจะบอกทุกคนว่าช่วงนี้ทุกคนก็ดูแลตัวเองระมัดระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเราไม่ได้ติดโควิดนะ แต่เราแค่ฮัดเฉยๆนะคะ คือฮัดแบบว่า เหมือนมีเหมือนมีแบบว่าน้ำมูกนะคะ แล้วก็สลีดแล้วเซิร์ฟนี้เราก็ยังไม่เจอใครที่ แบบว่าให้ผลดีๆอะไรเราเลย ทุกคนตอนนี้เราสร้างช่อง TikTok ใหม่แล้วนะคะ ชื่อช่อง Kwanjai หวัดดีฮาฟเดี๋ยวขึ้นชื่อช่องให้ตรงนี้เลย นี่ค่ะทุกคนนี่คือช่องของเราใน TikTok นะคะ ก็ช่วยไปติดตามกันเรากันด้วยนะคะ หรือไม่ก็ไปติดตามเพื่อนเราก็ได้นะที่เรากำลังติดตามอยู่นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้คือเสลดติดคอมากเลยนะคะแล้วว่าเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนเซิร์ฟละไป ทุกคนอันนี้เราขอโทษทุกคนด้วยนะคะ คืออันเนี้ยเราแลกไปแล้วแต่อะไรรู้ไหมเราลืมกดถ่ายอะทุกคน แล้วเราจะบอกว่าเราได้ผลสายฟ้ามาแทนนะคะ แต่เราอาจจะไม่มีรูปให้นะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถบอกหรือคอมเมนต์กันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ บ๊ายบายจ้า